ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้
ส่วนเหรียญชินราชเหรียญนี้2474โดยประมาณเหรียญเนี้ย7กว่าเนี่ย แหมถ้าเป็นโสธร7กว่าเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเอาราคานี้เหรียญชินราชนะ ชินราชเอาเท่านี้ครับพี่ไตลงปิดเรียบร้อยครับ นี่ขนาดมีเวลาใส่คำว่าชินราชด้วยนะ แสดงว่าพี่ไตลงพิมพ์ว่าปิดชินราชได้แล้วยังไม่ใส่ราคาก็ต่อด้วยราคาเลยพระเลือกคนครับรายการนี้ ปูสุขโพไซทอง search Google ได้เอาเดี๋ยวก่อนก่อนจะได้เหรียญนี้ไป เนี่ยคนสร้างเหรียญนี้ครับ นี่คนสร้างเหรียญนี้ เนี่ยเวลาผมให้ผมจะให้ไปคู่กันนะเหรียญพระวรยานมุนี นี่เขาบอกว่าท่านเป็นคนสร้าง เหรียญชินราชเหรียญนี้ นะอันนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะเหรียญรุ่นแรกน่าจะ90ที่เป็นรูปเหมือน เขาจะสร้างเหรียญ พระพุทธก่อนรูปเหมือนตัวเอง เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ นะครับไม่ต้องซีเรียสกันแต่ถ้าเหรียญเนี้ยพี่เอาไปด้วยผมเอาราคานี้เลยอยากให้เฉยๆฮะ นะครับ ปูสุกหลังกรมหลวงไม่เก็บอยู่ยังไม่ได้คิดจะออกมาแบ่งปันเลยครับ อ่ะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะแต่ผมอยากให้ไปคู่กันจะได้รู้ว่าคือจริงๆเหรียญนี้เหรียญเดียวอ่ะ10,000 กว่าบาทก็ไม่ได้แต่อยากให้เฉยๆเวลาไปคุยกับเขาอะนะจะได้คุยได้ว่า เหรียญนี้ใครสร้างครับขอบคุณครับ นะจะได้คุยได้ว่าเหรียญเนี้ย ใครเป็นผู้สร้างเหรียญนี้ อ่ะนะครับ แม่ ปางสายญาติ ที่เขาว่าหายากๆนะ นี่95ปางสายญาติถ้าบางขุนพรหมปางสายญาติบอกเปิดกู่มาเจอแค่2 องค์ แต่อันนี้ปี2495ปางสายญาติอ่ะ2,000นะฮะ นี่พิมพ์หายากส่วนอันนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปหาตลับใส่ เมื่อวานไปโชว์ตจว วันนี้กลับมาในสตู โชว์กระแสงไฟในสตู มันก็จะดู สบายหูสบายตากัน นะ จะได้ดูสบายหูสบายตากันที่เราเรียกเนื้อตุ๊บตับอ่ะ ครับเสียงเงียบไม่น่าจะเงียบฮะ นี่ นะครับ อันนี้เป็นบางขุนพรหมฐานคู่ นะ ถือว่า เป็นพระสวย ดูง่ายอ่ะเดี๋ยวจัดกล่องให้เจ้าโอมถ่ายรูปขอกล่องสมเด็จขนาดพอดีเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปหาตลับ ให้น้องชายไปหาตลับให้หน่อย พระเนี่ยถ้าคุณเริ่มศึกษาจากความเก่าเหมือนคุณศึกษาถ้วยชามกาน้ำชาวัตถุโบราณที่เรียงตามแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคุณก็ดูอะไรเป็นทุกอย่างแหละครับผมบอกเลย ผมไม่ได้เก่งหรอกครับเพราะพระเครื่องไม่ได้ยากครับผมยืนยันนะผมไม่ได้เก่ง นะแต่พระเครื่องไม่ได้ดูยากจริงๆ แต่ที่เราดูยากอ่ะเพราะเราดูมันผิดวิธีครับ แต่ที่เรารู้สึกว่าพระเครื่องดูยากอ่ะ คือเราจับต้นจนปลายไม่ถูกพระแท้เขาบอกเก๊เราก็งงแล้ว พระเก๊เขาเอามาเล่นเป็นแท้เราไปจำเราก็ดูพระไม่เป็นแล้วแค่นั้นเอง อ่ะอันนี้เดี๋ยวต้องหากล่องมีกล่องเล็กๆไม่รู้ กล่องสมเด็จขนาดสักเท่านี้ ครับถ้าไล่จากความเก่าอ่ะใครๆก็ดูพระเป็นคุณเชื่อผมเถอะ3รายการสุดท้าย อ่ะผมดูซิว่า ผมเหลือพระอะไรในกล่องนี้บ้าง อ๋อพ่อลี ศิวลีปูโต๊ะนะอันนี้เอา800พอ800พอ เดี๋ยวจะโอมถ่ายรูปให้ด้วยเอา800พอปูโต๊ะ อ่ะอันนี้ก็ให้ท่านไปถ่ายรูปนะได้สมเหตุสมผล ผงปูโต๊ะทำปี35อันนี้สมเด็จเจ้าคุณนอผาสุก โหพ่อลีผมยังเก็บไว้ในนี้อีกครับ นี่ชุดเมื่อวานที่เอาไปนั่งส่องริมทะเล อันนี้หายาก นี่พ่อมิ่งวัดกกเนื้อคุกลัด พ่อนอกลางท่าเรือพ่อลีพิมพ์นี้จะแพง มากๆกว่าพิมพ์สมาธิ พ่อลีวัดอโศการามพิมพ์พนมมือจะแพงกว่าพิมพ์สมาธิมากๆ เนี่ยเราดูเนื้อ จะเป็นเนื้อที่ ผสมแบบเนื้อจัด ขอบคุณครับถ้าไม่แพงนะครับสวัสดีครับพี่ทวีเนี่ย พ่อลีเนี่ย ที่ผมได้มาอันเนี้ยแพงกว่าแบบนี้เยอะ คู่เนี้ย เนื้อดำอ่ะโพใหญ่เนื้อดำเนี่ยก็ต้องมีเกือบ 20,000 นะ ฮะส่วนพิมพ์นี้ไม่ต้องหาครับยากกว่าสมาธิ เป็น100 เท่า นะครับโพใหญ่เนื้อดำเนื้อแดงโพใหญ่ก็10,000 กว่าบาท 20,000 แล้ว แต่อันเนี้ยประเมินค่าไม่ได้หรอกครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขออนุญาตเพราะว่าเป็นคนชอบพ่อลีอยู่แล้ว นะครับอ่ะ ถือว่า นะครับวันนี้ก็ได้นะให้เพื่อนๆได้เห็นได้รู้จักกันนะครับ ใช่ครับเป็นเนื้อพิเศษทั้งสององค์คือพี่อาจจะมีกล่องพ่อลีสององค์เนี้ยพี่ให้เก็บใส่กล่องพ่อลีไปอ่ะ นะครับ โอ้เป็นที่รันเศษ ปิด ผมปฏิเสธไม่ได้เดี๋ยวพี่รันเศษปิดพระผมไปเยอะพี่รันเศษครับพิมพ์พนมมือเนี่ย นะเหมือนพิมพ์พระพุทธในเหรียญธรรมจักร อันนี้หายาก นะครับ โอ้นะ อ้าว พระพ่อลีโพใหญ่เนื้อดำ คนที่อยู่ในสายพ่อลีจะรู้ว่าพระพ่อลี ถ้าเนื้อพิเศษแปลกๆแบบเนี้ย แพงมาก โหพี่นเศษของหายากทั้งสององค์นะครับ เนี่ยเอาว่า นะครับ ก่อนส่งให้พี่นเศษเนี่ยเอาไปถ่ายรูปพี่ก่อนได้ไหม อันนี้พระสันชัยนาท อ่ะอันนี้แยกไว้ต่างหาก พระสันชัยนาทอันนี้ปิดตา หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง นี่ นะครับ ซึ่งพิมพ์แบบเนี้ย นะครับ ก็เอาว่าเดี๋ยวจะไปถกเถียงกันอีกแต่สำหรับเนื้อและลักษณ์ไม่ต้องไปถกเถียงกัน เนื้อของหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงคือเป็นเนื้อแกะน้ำมัน เนี่ยส่องไปจะเหมือนทั่วครัว ถั่วลิสงคั่ว พ่อคูณบ้าง พ่อคูณนี่ผมเก็บไว้เป็นกระป๋องเลยนะผมชอบ เนี่ย จะเหมือนถั่วลิสงอะเนื้อถั่วลิสงคั่ว เนี่ยสำหรับหลวงพ่อทองเอาง่ายๆนะว่าถ้าทำเนื้อแบบนี้ได้อะ ไปทำพิมพ์ ตะภาพแพงๆไปเลย สำหรับผมอะพระพิมพ์แตกต่างเนี่ยคือพระแท้แน่แต่เป็นพิมพ์ที่มีน้อย สำหรับผมนะพระที่พิมพ์แปลกๆเนื้อใช่รักใช่เนี่ยเป็นพระแท้อัตโนมัติ นะครับแต่ว่าเป็นพระที่พิมพ์ที่สร้างน้อย เรื่องจริงเป็นพิมพ์สวยด้วยนะ ขายพิมพ์พุงป่อง นะครับอ่ะองค์เนี้ยเอาราคาเนี้ย นะ ถ้าถามผมว่าแขวนปิดตาหลวงพ่อทองสุข อันไหนสบายใจแบบนี้สบายใจ นะครับเนื้อตรงรักตรงยุค นะ แล้วพิมพ์แบบนี้ถ้าถามผมหายากด้วย พี่ทวีปิดครับแม่ สุดติ่งสำหรับพระพิมพ์แบบนี้นะครับเป็นพี่ทวีได้ไปครับผมนะ ถ่ายรูปด้วย นะครับแบบนี้พี่พระของพี่ทวีต้องถ่ายรูปอยู่แล้ว ผมอยากจะบอกพี่ๆเลยครับว่าดูนะ พระปิดตาวัดสะพานสูง พิมพ์แบบนี้ผมถือว่า เป็นพิมพ์หายากแท้หรือเก๊อยู่ที่เนื้ออยู่ที่รัก ซึ่งถ้าคนจะมาทำเก๊พิมพ์เนี้ยผมบอกเลยไปทำพิมพ์แพงๆเลยถ้าทำเนื้อแบบนี้ได้อะเป็นพระแท้ครับ พี่ทวีอ่ะเอาจริงอ่ะขอหลวงพ่อทองสุขผมอ่ะไว้แต่ผมอ่ะ ยังคิดว่าพี่ทวีอ่ะจำชื่อผิดหรือเปล่าว่า อยากได้ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหรือเปล่าแต่เรียกเป็นหลวงพ่อทองสุขหรือเปล่า นะครับ อ่ะโอเคนะครับองค์นี้ นี่ ประภามณฑลปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ดูง่ายสบายตาสบายใจไม่ต้องไปลุ้นกับใครหยิบมาแท้เลย อ่ะ ใครอยากได้ปู่สุขไปแขวน นี่ ผม ให้เวลา3 นาทีนะ ครับ ประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สวย ต้องบอกว่าสวยเลยองค์นี้ครับ อ๋อถ้าอย่างนี้สภาพแบบนี้คุณต้องโดนเป็นแสนครับเพราะอันนี้พิมพ์แบบนี้เขาเล่นตรงวัด ซึ่งจริงเป็นพระปู่สุขหมดแล้วครับ นะพิมพ์แบบนี้นะวัดปากคลอง ปัดกลับมาดูตัวเลขอยู่ราคาที่ 76,000โอ้โห ตัวเปล่ายังซื้อไม่ได้เลยครับ เนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ประภามณฑล นะครับ นี่ เวลาเลี่ยมทองแล้วเป็นอะไรที่น่าแขวนครับ5 วิสุดท้าย โอ้โห ปูสุกราคานี้ โอ้ใครจะได้ไปดูกันครับ ถ้าที่อื่นเนี่ยคุณต้องโดนประมาณสัก200,000ประกันแท้ให้ตลอดชีวิตครับดูง่าย โอ้พี่แอนยังตามมาปิดไม่ทันนะ เนี่ยเรื่องเนื้อตะกั่วเนี่ยแฟนเพจผมนี่สำเร็จหมดนะครับ อยากได้กริ่ง เดี๋ยวว่างๆอ่ะ ผมขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ นะ พระกิ่ง นะเฉลิมพล แบบเป็นจริงเป็นจัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องกิ่งฉลามพลอย่างจะเป็นจริงเป็นจังแล้วค่อยคุยกันอ่ะนี่พ่อส่วน นะครับวัดม่วงหวานปูดูเสกนี่อาจารย์ปูดูเอา1,000 สมเด็จหลังใต้แผ่นดินเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากัน ยอดขุนพลหลวงพ่ออุตตมะ โหพิมพ์ใหญ่ ยอดขุนพลหลวงพ่ออุตตมะเอา 3,800 ยอดขุนพลหลวงพ่ออุตตมะเอา 3,800 พิมพ์ใหญ่เพราะส่วนม่วงหวาน1,000นะครับ พี่แอน นะฮะส่วนเพราะส่วนวัดม่วงหวาน1,000ในมือ ผมกำไว้ในมือเอาราคาเนี้ย 1,000 พี่เลสปิดเพราะส่วนม่วงหวาน ส่วนนี้ 7,000อ้าวใครจะได้เอาไป พี่แอนเป็น กีบบัวปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่เนื้อชิน ผมเป็นคนชอบพระเนื้อชินปู่บุญเพราะปู่บุญ เอาเนื้อชินจากพระกุแตกหัก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณมาหลอมทำ ถ้าถามผมว่าพระปู่บุญอะไรดีนอกดีในผมจะพูดเสมอคือพระเนื้อชินหลวงปู่บุญ นะครับ โอ้วันนี้พี่แอนปิด นะ อันนี้พระที่ไหน เป็นเนื้อคุกลัก นี่เป็นพระเนื้อคุกลักอันนี้พระที่ไหน ไม่ค่อยเจอ เนี่ยที่ไหน ผมชอบไหมเวลามีพระแบบนี้หยิบมาพูดคุยกับเพื่อนๆ เนี่ยเป็นพระเมืองนนท์นะ มีเหรียญหล่อที่แพงมากๆแม่มาเจอตอนท้าย ผมพ่ออี มีจัดให้วันนี้ไม่มี เนี่ย อ่ะพระองค์เนี้ยเป็นพระนนทบุรีแล้วมีเหรียญหล่อพิมพ์เดียวกันแพงมาก ผมทำคลิปไว้เยอะแล้วครับพี่เข้าไปดูได้เลย นะฮะ อ่ะนี่ ใครตอบถูกว่าเนี่ยพระหลวงพ่ออะไร โอ้โห นี่ แม่ ผมบอกแฟนเพจผมเก่งๆเยอะนะ โอ้โหนะ กริ่งเอาอยากได้กริ่ง นะครับ กิ่งเฉลิมพลเนี่ยนะครับเดี๋ยวเล่ากันเป็นจริงเป็นจังให้เพื่อนๆรู้จักก่อนกิ่งในตำนานลองไปแห่ลองไป search ดูก่อนปูเผือกโมลีพ่อชูนาคปก นะครับพิมพ์กันมาเยอะพอขามาเงินไม่ใช่ มีเหรียญหล่อแพงมากเห็นไหมหลายหลายคนก็ยังไม่รู้จักหลวงพ่ออะไร ขออาจารย์ยอดหน่อย นัตติกัมมังสมะพลัง นะสนามฟุตบอลของ โอ๊ตบางแพ ชื่อสนามฟุตบอลอะไร อ้าวมีคนตอบถูกแล้วหลวงพ่อเป๋คลองขุนศรี ตอบเต็มเต็มได้สันขวานสเตเดียมอ่ะ เกือบจะเต็ม ครับพ่อเป๋วัดคลองขุนศรีสุดยอดพี่เดนไนท์หัวนาสันขวานสปอร์ต มีใครตอบถูกมั้งเนี่ย สันขวานฟิตวิลเลจอันนั้นก็เกินอันนี้ก็ขาด จะมีใครตอบถูกมั้งเนี่ยสันขวานสเตเดียมอันนั้นก็ขาด สันขวาน แฟมิลี่อ่ะได้อยู่สันขวานครับสันขวานฟิตวิลเลจสเตเดียม พี่อะไรนะโอดิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่โอดิ สันขวานฟิตวิลเลจสเตเดียมในมือผมเนี่ย เอา300พี่เอาไหม อ่ะพี่โอดิ300 บาทเอาไหมในมือเนี่ย ไม่ได้ต้องให้คนตอบถูกครับพี่พิสิทธิ์ ต้องถามคนตอบถูก300เอาไหม สันขวานฟิชวิลเลจสเตเดียม
รับครับ
รับครับอ่ะ ก็เป็น นะพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอม นี่คือบางอย่างอ่ะถ้าเราให้ฟรีอ่ะเกิดมีใครมาให้เขา30,000เขาขายไม่ได้ไง เนี่ยพี่จ่าย300เผื่อมีใครมาให้พี่จะขายได้วันนี้ผมโอ๊ตบางแพต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับ